สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะนั่งอ่านแรนดอมที่ 192 นะครับให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ พอดีวันนี้ผมมาทำงานต่างจังหวัดนะ ก็เลยอดีตไพ่หนึ่งสำรับมานะครับ แล้วก็มาหาที่ครับอ่านไพ่ให้กับทุกคนได้เช็คพลังงาน หรือได้รับทราบเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่าแรนดอมของช่องผมเนี่ยจะเป็นการดึงพลังงานจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใคร อาจจะเป็นของคุณก็ได้ หรือไม่ใช่ของคุณก็ได้นะครับ อาจจะตรงกับคุณบางจุดหรือไม่ตรงเลยก็ได้เช่นกัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงมากๆในการฟังแรนดอมนะครับ ผมขออนุญาตเช็คนะครับกับ 6 ใบแรกที่ไพ่จะขึ้นว่า 6 ใบแรกนี้นะครับจะเป็น intro ของเรื่องหรือเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขานะครับ ขออนุญาตครับ โอเค เริ่มนะครับ ขออนุญาตเช็คนะ ผมขออนุญาตเช็คพลังงานนะครับ ขอดูพลังงานของ1รอมแรนดอมที่ 192 นะครับ King of Swords นะครับ ใบแรก 10 เหรียญนะครับ Queen of Wands Death ความสัมพันธ์นี้ เด็กถือไม้นะครับ ใต้สำรับเป็นไพ่ Wheel of Fortune ผมจะเล่ายังไงดีอะไพ่เซตนี้เป็นพลังงานประหลาดประหลาด คือ สิ่งที่เห็นได้คือความสัมพันธ์นี้มันเป็นการจบ มันมีการจบไปแล้วครับ ความสัมพันธ์นี้มีการจบกันแล้วแน่นอนเดทขึ้น แต่ว่า ความสัมพันธ์นี้มันจบ โดยคุณทั้งสองคนน่ะ แต่พรหมลิขิตหรือโชคชะตายังไม่จบ กับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ที่ผมพูดแบบนี้ <coughs> คุณกับเขานะครับ การเปลี่ยนแปลงหรือการจบกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีไพ่10เหรียญเกิดขึ้นเนี่ยพลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคุณต้องนะครับต้องนะเคยใช้ชีวิตร่วมกัน จะแค่พูดคุยทักแชทหรือแบบแค่เจอกันแบบ face to face บ้างหรือไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันบ้างอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ คือความสัมพันธ์นี้เรามองว่าคุณน่ะ มีบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบร่วมกันแล้วเช่นอาจจะ commit แล้วหรือใช้ชีวิตเหมือนแฟนแล้วหรือคุณแบบ เป็นคนของกันและกันและแบบที่มีคนอื่นรู้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาครอบครัวคุณอะไรแบบนี้แล้วก็มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะ อะไรรู้ไหมครับจากหน้าไพ่เนี่ยไม่ได้เห็นเรื่องของมือที่สามหรือใครเข้ามาแทรกแต่ว่ามันมีเรื่องของเหตุและผลที่มันเริ่มไม่ตรงกันเข้ามา มันเป็นเรื่องของความคิดบางอย่างไม่ว่าจะเป็นความคิดของคุณหรือครอบครัวของเขาหรือครอบครัวของคุณบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนคิดไม่ตรงกันบางอย่าง แล้วพอคิดไม่ตรงกันบางอย่างตรงนั้นเนี่ยมันมีการพูดหรือการแสดงออกอะไรบางอย่างที่ไม่ได้รักษาน้ำใจกันอ่ะมันเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการจบลงกับความสัมพันธ์นี้แต่ความสัมพันธ์นี้ไพ่ intro เนี่ยบอกมาเลยว่าความสัมพันธ์ถึงมันจะจบไปแล้วมันจะจบกันอย่างจริงๆจังๆแล้วอ่ะแต่โชคชะตายังทำงานในความสัมพันธ์นี้อยู่ Wheel of Fortune เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่บอกได้กับ intro ของ Random นี้เลยนะครับ192นะ โอเคลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องหรือช่วงเดือนหรือเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับจะมี ธาตุลมนะครับกุลเมถุนตุลธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับลัคนาราศีพฤศจิกคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะเลขที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมจะมี10 10ซ้ำนะครับเลข10ซ้ำนะแล้วก็เลข13นะครับอ่ะ คุณกับเขาอาจจะมีคนที่เกิดวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ อ่ะ ขออนุญาตนะครับดูเรื่องราวของแรนดอมที่192นี้ครับขออนุญาตครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมไม่สามารถควบคุม control เนื้อเรื่องได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ย ฟังเป็นนิทานไปนะครับถ้าไม่ตรงและถ้ามันตรงเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวของคุณทั้งหมดนะครับอย่าเครียดอย่าซีเรียสนะครับขออนุญาตนะ ขออ่านตามพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นเลยนะครับ ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะครับ เริ่มนะ โอ้ยฝั่งคุณได้8ดาบเลยอ่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ปิดตาทั้งคู่เลย กลางชะตาได้3ไม้คือ ขอตั้งชื่อความสัมพันธ์นี้เลยอะ รู้สึกกันทั้งคู่ แต่ไม่กล้า มันคือความรู้สึกกันทั้งคู่อะแต่ไม่กล้า นะครับเพราะว่าอย่างนี้ ฝั่งคุณ8ดาบ3ไม้กับ2ดาบเนี่ยคุณน่ะ พยายามทำชีวิตของคุณหรือพยายามจะแบบ ทำ เขาเรียกดีกิริยาของคุณความคิดของคุณการแสดงออกของคุณว่าคุณไม่ได้รออะไรเขาแล้วอะไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาแล้วแต่ลึกๆในใจคุณยังรอเขาอะแล้วคุณอยากได้รับการชัดเจนหรืออยากให้เขาพูดอะไรบางอย่างเราไม่รู้คุณอยากให้เขาพูดหรืออยากให้เขาทำอะไร แต่ในใจคุณยังรอให้เขาทำอะไรบางอย่างอยู่ ทั้งที่แบบชีวิตของคุณไลฟ์สไตล์ของคุณการแสดงออกของคุณมันไม่ได้บ่งบอกให้คนรอบตัวคุณรู้ว่า คุณยังรอเขา เขาเองก็ไม่ต่างไปจากคุณเลยคุณเห็นไพ่สองใบไหมฝั่งของเขา2ดาบเนี่ยเขาเองอะ เวลาใครถามถึงคุณหรือใครพูดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคุณน่ะ เขาจะทำเหมือนไม่สนใจนะแต่ลึกๆในใจอยากฟังอยากได้ยินอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง เนี่ยเปิดมาคู่แรกเหมือนไมค์เกมของคุณทั้งคู่เลยอะ ลักษณะคุณเหมือนกันเลยเห็นไหมครับปิดตาปิดหูปิดตาไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นซึ่งกันและกันแต่ในใจยังรู้สึกอยากรออยากคุยอยู่เลย แต่ไม่ได้แสดงออก ขออนุญาตดูต่อ โอ้ยคุณ มันไม่แปลกหรอกครับที่คุณรู้สึกว่า คุณน่ะคิดว่าเขาว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีมีคนรักที่ดีมีความสุขไปแล้ว สิ่งที่คุณคิด2ถ้วยเนี่ย คุณคิดว่าเขามีความสุขกับคนรักที่เขาเลือกหรือสิ่งที่เขาเลือกนะครับไม่ว่าเขาเลือกยังไงไม่ว่าจะเลือกมาตอนที่มีคุณหรือแล้วหรือว่าคุณจากเขาไปนานแล้วไม่รู้นะครับไม่ได้บอก แต่ว่าความสัมพันธ์ของเขาอะสิ่งที่คุณคิดนะครับคุณรู้สึกว่าเมื่อเขามีความสัมพันธ์ที่ดีมีคนรักที่ดีอะแต่เขากลับทำร้ายคุณทำให้คุณทุกข์ใจและเจ็บปวดมากๆอะความสำเร็จในความสัมพันธ์ของเขามันกลับทำให้คุณมีความทุกข์มีความทรมานคุณเสียใจคุณเหมือนโดนหักหลังคุณโดนทำร้ายจากความรักของเขาในสิ่งที่เขาเลือกว่าเขารักสิ่งนั้นหรือมีสิ่งนั้นไม่รู้สิ่งไหนอาจจะเป็นคนรักใหม่ครอบครัวหรืออะไรบางอย่างที่เขาเลือกแล้วเขาคิดว่ามีความสุขนะครับ ถามว่าพฤติกรรมของเขาสิ่งที่เขาทำเขารู้ไหมว่าเขาทำคุณเจ็บปวดรู้ ยังไงเขาก็รู้มองจากดาวอังคารเขายังรู้ว่าทำคุณเจ็บปวดแต่ว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นการตอบรับความรู้สึกของเขาดูแลความรู้สึกตัวเองแต่ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันทำร้ายคุณแค่ไหน เห็นไหมแล้วพอเขาทำร้ายคุณนะ พอเขาทำร้ายคุณแล้วเนี่ยใบต่อมาที่ไพ่ขึ้นคือ Wheel of Fortune โชคชะตาทำอะไรให้กับคุณครับ ขออนุญาตดู Hierophant โอ้โห โอ้โหไพ่ อ่านแบบนี้เลย คือฝั่งของคุณเนี่ย เมื่อคุณโดนเขาทำร้ายหักหลังโดนเอารัดเอาเปรียบโดนเขาแบบโกงอะอะไรบางอย่างทำให้คุณเจ็บปวดมากๆอะโชคชะตาจักรวาล universe สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ Hierophant ขึ้นฝั่งเขาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาคุณปกป้องดูแลคุณอ่ะท่านไม่ยอมให้ความไม่ยุติธรรมตรงนี้มันเกิดขึ้นกับคุณและคู่ใด ไม่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นพลังงานของใครนะครับแต่ไพ่เซตต่อมาที่ผมจะเล่าได้เนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอ่ะ ไม่ยอมและกำลังแก้ไขบางอย่าง ถามว่าเขากำลังจะแก้ไขอะไรคุณ หลังจากที่คุณโดนหักหลังโดนโกงโดนทำร้ายมาเนี่ยคุณจะเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดึงคุณเข้าหาแล้วคุณก็ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆคุณรู้สึกว่าคุณได้รับการดูแลการโอบรับการรักษาจิตใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ universe คุณจะรู้สึกแบบนั้นและเมื่อคุณรู้สึกแบบนั้นแล้วเนี่ย Nine of Pentacles เนี่ยคุณเราพอแล้วคุณถึง phase หนึ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีความสุขคุณได้พลังงานดีจากท่านไม่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่นะครับมีที่ยึดเหนี่ยวใช่ไหม และคุณจะรู้สึกว่าคุณเดินต่อได้และเมื่อคุณเดินต่อได้ปุ๊บ The Wheel of Fortune โชคชะตาจะเริ่มทำงานอย่างรุนแรงมากขึ้น ส่วนฝั่งของเขา สองถ้วย The Hierophant เนี่ยเขารู้สึกว่าคนคนนั้นที่เขาเลือกอ่ะเป็นคนที่ดีคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกให้หรือเป็นคนที่พรหมลิขิตและโชคชะตานำพามาให้เจอกับเขาแต่การที่เขามีคนคนนั้นมาทำให้คุณมีความทุกข์มาดูต่อว่าฝั่งเขาจะเป็นยังไงนะครับ ฝั่งคุณได้ King of Pentacles นะเรามองว่าโชคชะตาจะนำพาให้คุณมีทางฐานะทางด้านการเงินหรือความมั่นคงทางการงานบางอย่างที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับ6เหรียญ The World นะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับจากการที่คุณแบบศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนอะคือ King of Pentacles เนี่ยเรามองว่าคุณจะมีการงานมีการเงินมีอะไรบางอย่างที่มั่นคงกับตัวเองและมีความสุขมากขึ้นโลกของคุณสมบูรณ์และมีคนช่วยเหลือคุณด้วย มีคนให้โอกาสมีคนยินดีกับสิ่งที่คุณทำหรือมีคนเห็นค่าสิ่งที่คุณทำหรือคุณจะเป็นคนที่แบบชอบทำบุญมากขึ้นด้วยก็ได้เพราะคุณเชื่อว่า ไม่ใช่คุณเชื่อว่าสิเรามองว่าคุณพิสูจน์ได้ว่าการทำบุญหรือการให้อะไรกับใครไปแล้วตัวเองได้ประโยชน์ คุณจะรู้สึกสิ่งนี้กับเฟสต่อมาจากสิ่งที่คุณไปศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับคุณจะเชื่อแบบนี้ส่วนฝั่งของเขาเนี่ย6เหรียญ The World และ King of Pentacles เนี่ยตัวเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นคนที่ให้อะไรกับใครไปตลอดเวลาแต่ทุกครั้งที่ให้อะไรใครไปก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาให้ เขาอ่ะกลับรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ให้มากกว่ารับตลอดเลย เป็นคนที่ให้อะไรใครไปก็หายหายถึงจะได้รับกลับมาก็ได้รับเพียงน้อยเดียวแต่สิ่งที่เสียไปมันเยอะมากเหลือเกินไม่รู้เรื่องอะไรนะครับอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้หรือเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะ คุณได้ไพ่สี่ไม้ เขาได้ไพ่ The Star High Priestess นะครับ โอเค ฝั่งของคุณคุณรู้สึกว่าในชีวิตนี้ในความสัมพันธ์ครั้งต่อไปในสิ่งใหม่ๆคุณไม่ขอพบเจอความสัมพันธ์ที่มีการปกปิดความสัมพันธ์ที่ คุณเชื่อไม่ได้แล้วเขาไปให้อะไรดีๆกับสิ่งคนอื่นอะไรแบบนี้เขาไปให้ความสำคัญไปให้น้ำหนักหรือให้ความรักกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คุณคุณไม่อยากเจอรักซ้อนไม่อยากเจอรักที่ปกปิดไม่อยากเป็นคนที่สองรองใครอีกแล้วนี่คือสิ่งที่คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณไม่อยากเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของเขาเนี่ยเขาอะมีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์หรือในจุดตรงนั้นที่เขาอยู่ The Star ใบนี้แต่ เหมือนเบื้องหน้าคนอื่นจะเห็นเขามีความสุขแต่ข้างในของเขามันมีสิ่งที่เขาไม่พอใจบางอย่างความสัมพันธ์ตรงนั้นแต่เขาพูดไม่ได้แต่เขากล่าวออกมาไม่ได้มันมีแต่ความอึดอัดแต่เวลาคนอื่นเห็นเขาจะเห็นเขามีความสุขแฮปปี้มีความสุขแต่ว่าภายในของเขาอ่ะ มันกดไปด้วยอะไรบางอย่างที่พูดไม่ได้ และเขาอยากจะพูดแต่ยังพูดไม่ได้ แต่ฝั่งของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณเองอ่ะ เมื่อคุณเจอเรื่องนี้ที่เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้แล้วเนี่ยครั้งต่อไปแล้วคุณจะมีความรักขอเป็นความรักที่ดีที่ไม่ใช่คนคนนี้ The Sun ขึ้นเห็นปะ The Sun ขึ้นฝั่งคุณเลย Nine of Pentacles Nine of Wands นะครับ10ไม้ และพลังงานคุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ มากๆอ่ะ แต่มันแปลกที่ว่าเวลาคุณจะเริ่มต้นใหม่หรือจะมีใครใหม่คุณจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกยากรู้สึกว่า มันจะไปได้ไหมมันจะไปได้หรือเปล่ามันจะแบบมันทำให้คุณเหนื่อยไหมมันทำให้คุณ toxic ไหมคุณจะกลัว กับการเริ่มต้นใหม่ แต่ฝั่งของเขาเนี่ย Nine of Wands 10ไม้ The Sun เขาเองอ่ะเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่นะครับและไม่ใช่คุณเหมือนกัน เขาก็เลยพยายามครับ พยายามจะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่เขาเลือกหรือสิ่งที่เขามีเพื่อให้เป็นความสุขให้ได้แต่มันเป็นความสุขที่เขาเหนื่อยเหลือเกิน10ไม้เนี่ย รู้ว่าปลายทางคือความสุขที่ต้องการแต่ระหว่างทางที่จะไปถึงจุดหมายของตัวเองมันเหนื่อยมากๆเลยและไม่รู้ว่ามันจะเกิดไอ้ปลายทางที่เป็นความสุขตรงนั้นได้จริงหรือไม่ คุณได้ไพ่ Chariot เขาได้ไพ่5ไม้ และ9เหรียญจากชะตา แล้วพอคุณห่างจากเขามานะครับไม่ต่ำกว่าเลข7เนาะ7เดือนหรือ7ปีนะครับที่คุณห่างมา ที่เราให้ถึง7ปีเพราะว่าไพ่ Chariot คือไพ่ที่แบบห่างมานาน นะครับ7เดือน7ปีประมาณนี้นะ ไม่ต่ำกว่า7เดือนแน่ๆนะครับ ฝั่งของคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าตัวเองดีมากขึ้นคุณสามารถแบบ เรามองว่าคุณจะเห็นข้อเสียของคนคนนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าดีแล้วนะที่ฉันออกมาได้ดีแล้วนะที่ฉันไม่เอาใจไปทิ้งเอาความรู้สึกไปเทหรือทำอะไรผิดพลาดในช่วงเวลาที่หมกมุ่นเรื่องของคนคนนี้นะครับคุณรู้สึกแบบนั้นแต่ ฝั่งของเขาเนี่ย5ไม้9เหรียญเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่า เขาอะอยากรักตัวเองแล้ว เหมือนสิ่งที่เขาอยู่นะตอนนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขามัน toxic อะห้าไม้อะชีวิตเขารู้สึกว่ามันแบบมันไม่มีความสุขเลยแต่ในใจยังต้องการความสุขยังต้องการแบบประโยชน์ของตัวเองอยู่อะและพอเขาต้องเป็นแบบนี้ปุ๊บรู้สึกไม่ปลอดภัยในสิ่งที่เขาอยู่ปุ๊บนะเขาจะมีการตัดสินใจทิ้งบางอย่างที่เขามีอยู่ เพื่ออะไรบางอย่างในอนาคตของเขาเพราะไพ่ยังไม่ได้บอกเป็นเรื่องอะไรนะครับแต่สุดท้ายเขาจะเลือกรักตัวเองเพราะ ความสัมพันธ์ที่เขาอยู่อ่ะหรือสิ่งที่เขาอยู่ก่อนที่เขาจะเจอพลังงานนี้ เขาเป็นความกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่เราบอกว่าไพ่ The Star กับ High Priestess อะนะครับคือเบื้องหน้าคนอื่นเห็นมีความสุขแต่เบื้องหลังคือแบบกดอะไรไว้ก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่ได้ และเมื่อนั้นที่เขาทนไม่ไหวแล้วอ่ะเขาจะเลือกความสุขให้กับตัวเองและหันหลังกับสิ่งนั้นนะครับ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยเห็นปะ คุณเริ่มต้นใหม่เขาได้ไพ่ Death เห็นปะเราบอกแล้วว่าเขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเขา Death จริงๆเขาจบความสัมพันธ์ตรงนั้นและ10เหรียญ1ถ้วย ผมก็อ่านตามพลังงานนะครับการจบของเขาอะ มันเป็นการแบบ10เหรียญน่ะ มันคือการเลือกคุณน่ะ ดังนั้นไพ่เซตนี้อ่านเลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่มาจากเขาคือการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นคุณ เพราะว่าไพ่เดทมันขึ้นฝั่งเขาและการเริ่มต้นใหม่อยู่ฝั่งคุณและสถานะความสัมพันธ์คือ10เหรียญเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆอยากเปลี่ยนแปลงพลังงานนี้มากๆเพราะ จริงๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงคิดแบบนี้เหมือนกันมาดูว่าไพ่เซตต่อไปจะบอกได้ไหมว่าทำไมคนคนนี้ถึงคิดแบบนี้ถึงกล้ากลับมาเปลี่ยนแปลงพลังงานแบบนี้ทำไมถึงอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณทั้งๆที่จบไปก็นานแล้วนะครับส่วนฝั่งของคุณน่ะ1ถ้วย10เหรียญน่ะ เรามองว่าในพลังงานการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย คุณอาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่เขานะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณจะเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบที่ว่าเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงและกลับมาแล้วคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ใหม่ของคุณ แบบจริงจังด้วย นั่นไง King of Swords ขึ้นฝั่งคุณ เขาได้เด็กถือไม้หันหน้าชนกัน เห็นปะไพ่มาจากฝั่งเขาแล้วดูคุณดิ เขาจะสื่อสารชัดเจนจะพูดจะขอโอกาสจะจีบคุณจะอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานดีๆมาทางฝั่งคุณหมดเลยเห็นปะ แต่คุณคือตั้งดาบใส่อะนิ่ง ไม่เอา แล้วยังไงอะ กลับมาแบบนี้แล้วยังไง แล้วจะเป็นยังไงต่อทุกอย่างมันจะเป็นยังไง มันช้าไปไหมอย่างเงี้ยครับ Queen of Cups คุณรักตัวเองมาก Devil Reverse เลยนะฝั่งเขาอะ คือตัวเขาเองอ่ะเขาจะพูดอะไรบางอย่างกับคุณนะ จากไพ่เซตนี้เหมือนเขาจะพูดความจริงเหตุและผลของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดพูดแม้กระทั่งข้อดีข้อเสียของสิ่งตัวเองพบเจอมาทั้งหมดให้คุณได้รู้อ่ะ เหมือนเป็นการเปิดใจให้คุณได้รู้ว่า เขาพบเขาเจอสิ่งใดบ้างทำไมเขาถึงยอมกลับมาทำไมเขาถึงกลับมารักคุณหรือทำไมเขาถึงไปไม่รอด เราไม่รู้ว่าทำไมเขาจะพูดแต่ไพ่บอกเลยว่า Devil Reverse เนี่ยอะไรเป็นสิ่งไม่ดีในฝั่งเขาอะความรู้สึกของเขาจะพูดออกหมดเลย เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อใจเขาได้หรือคุณไว้ใจเขาได้เหมือนการสารภาพผิดอะเหมือนการสารภาพผิดจากคนคนหนึ่งที่อยาก เหมือนคนคนนี้เคย เป็นคนที่อีโก้จัด เป็นคนที่ไม่เคยยอมใครเลยแต่ว่าในวันหนึ่งที่ต้องการใครที่รักที่สุด ใครที่เข้าใจเขามากที่สุดมันเป็นคุณและพอเป็นคุณปุ๊บอะเขาจะพูดทุกอย่างที่เป็นข้อเสียของเขาเพื่อให้คุณเชื่อใจว่า เขาเป็นคนใหม่แล้วอะ มันจะเป็นเรื่องที่เขาไม่กล้าพูดกับใครนอกจากคุณเลยครับ ไพ่สามใบนี้ แล้วคุณจะรับฟัง โหคุณได้ไพ่5ถ้วยเลยอะ6ดาบ แล้วคุณจะรู้สึกแล้วว่าในระยะเวลาที่มีการห่างกันไปหรือเขาไปเจอใครหรือมีชีวิตยังไงที่ไม่ใช่คุณน่ะ เวลาคุณฟังเขาแล้วอะผมรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกสงสารเขารู้สึกเสียดายที่ว่าทำไมเขาเลือกเส้นทางนั้นทำไมเขาทำแบบนั้นทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาพาตัวเองไปเจอปัญหาหรือมีภาคีอะไรบางอย่างติดตัวมาขนาดนี้เรารู้สึกว่าเขาจะเล่าเรื่องราวที่มันแบบเลวร้ายมากๆในชีวิตของเขาให้คุณได้รับรู้อะแล้วตัวคุณจะรู้สึกว่า เสียดายเนาะ ที่เขาพาตัวเองไปเจอเรื่องนั้นหรือเป็นแบบนั้นน่ะทำไมเขาไม่พยายามไปกับคุณไม่พยายามเป็นคนที่ดีไม่พยายามแบบกลับมาอยู่ในลู่ทางที่ถูกต้องทำไมถึงพาตัวเองไปวนอยู่ในสิ่งนั้นน่ะที่มันแบบเป็นปัญหาในชีวิตตัวเองได้ถึงขนาดนี้นี่คือสิ่งที่คุณคิด แต่ฝั่งของเขาอ่ะเขาจะรู้สึกเลยว่า กว่าที่เขาจะกล้า ก้าวความอีโก้ตัวเองมากล้ากลับมาหาคุณน่ะ มันยากมากๆเลยนี่คือสิ่งที่เขาแบบเหมือนเขายกภูเขาออกจากอกอะครับการพูดของเขาตรงเนี้ยมันเป็นการปล่อยพลังงานของเขาให้เขาจะยกภูเขาออกจากอก เพื่อสารภาพผิดต่อคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากพักใจด้วยอะที่มันเป็นคุณน่ะ คุณได้ไพ่8ไม้ เขาได้ไพ่เด็กถือถ้วยเห็นปะไพ่ถ้วยเป็นฝั่งเขาหมดเลย เนี่ยเพราะว่า เรารู้แล้วว่าทำไมเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ คนคนนี้ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วอ่ะ คือ ถ้าไม่พูดกับคุณน่ะ ถ้าไม่ได้แสดงออกกับคุณน่ะ เขาก็ไม่รู้จะไปพูดจะไปบอกหรือจะไปแสดงเรื่องราวนี้ให้ใครได้รู้อ่ะ เพราะว่า โหมันเป็นพลังงานประมาณว่า ถ้าตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ไปพบเจอเหตุการณ์ไม่ดีหรือสิ่งที่มันเลวร้ายจริงๆอ่ะ เขาจะไม่รู้เลยว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาอ่ะ แล้วพอเขาเจอปุ๊บอ่ะพอเขาเรียนรู้แล้วเขารู้ปุ๊บว่าอะไรมันเลวร้ายที่สุดในชีวิตอ่ะ คนสำคัญหรือสิ่งสำคัญมันคือคุณอ่ะ เขาเลยยอมกลับมาตื้อกลับมาตามแล้วเขาไม่อยากเสียคุณไปไพ่แปดถ้วยเนี่ย ไม่อยากให้คุณเดินหายไปจากชีวิตของเขาอ่ะ ไม่ว่าจะทำไงก็แล้วแต่เขาจะอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา สามถ้วยเป็นเพื่อนก็ได้ Nine of Swords เนี่ยดูดิ เป็นเพื่อนก็ได้ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้เป็นคนที่ หวังดีต่อกันก็ได้แต่อยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาในสถานะใดก็ได้นะครับไพ่สามถ้วยขึ้นเนี่ยจะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นที่ปรึกษาก็ได้หรือเป็นคนที่รู้จักกันและยังเห็นกันอยู่ก็ได้อะ เรามองว่าคุณสำคัญกับชีวิตเขามาก เขาถึงได้ทำแบบนี้เขาต้องเจอเรื่องอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นั้นที่มันเลวร้ายมากๆ พลังงานประมาณนี้นะครับแรนดอมที่192โอเคนะ สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ